ชะตาชนเงินแสน5ราศีดวงเปิดบัญชีรับทรัพย์ นอนนับเงินล้าน ลาภลอยหล่นทับ ชี้ชัดว่ารวย อันดับหนึ่งชาวราศีกันย์ ด้านการงาน การงานดี มั่นคง เหมาะกับการทำงานตามระบบและกฎเกณฑ์ไปก่อน ตราบใดที่การงานเดินหน้าราบรื่น ก็จะมีโอกาสที่จะเกิดความมั่นคง และสามารถเจริญรุ่งเรือง ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คนที่ทำมาค้าขาย หยิบจับอะไรก็เกิดผลสำเร็จ เป็นเงินเป็นทอง ช่วงนี้มีเงินไหลมาเทมาไม่ขาดสาย แถมมีผลกำไรสวย คนใกล้ชิดจะคอยช่วยเหลือทำให้มีเงินเก็บหลักแสนถึงหลักล้าน นอกเหนือจากนี้ด้านสุขภาพแข็งแรงดี มีโอกาสที่จะอวบอ้วนขึ้นเล็กน้อย เคล็ดลับเสริมดวง คุณจะแคล้วคลาดปลอดภัยจากเหตุร้าย ควรไปไหว้สักการะขอพร จากพญายมราชหรือท้าวเวสสุวรรณ อันดับ2ราศีสิงห์ นับว่าเป็นช่วงปีแห่งการริเริ่มที่สมบูรณ์แบบ การเรียน การงาน และแรงบันดาลใจใหม่ๆ จะเข้ามาสู่ตัวคุณอย่างไม่รู้ตัว รวมทั้งความสุขความสำเร็จ โดยเฉพาะด้านความคิดสร้างสรรค์ และความสามัคคีกับทีมงาน เพื่อนร่วมงาน ผลงานออกมายอดเยี่ยมในทุกที่ที่คุณจะทำ แถมสุขภาพร่างกายหายห่วง ช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังปวดหลังเล็กๆน้อยๆ เคล็ดลับเสริมดวง ควรทำบุญด้วยข้าวสารอาหารแห้งของที่เก็บไว้นานให้กับผู้พิการ ผู้ประสบภัยพิบัติ หรือบริจาคเงินให้กับสถานสงเคราะห์คนชรา จะช่วยทำให้ชีวิตราบรื่น ไม่มีอุปสรรค และมีแต่ความสุขความเจริญ อันดับ 3 ชาวราศีพฤษภ ราศีพฤษภ การงานสิ่งที่ไม่น่าจะเป็นปัญหาอาจจะมีปัญหาขึ้นมา เรื่องเรียนอาจระวังสะดุดและติดขัดเพราะเพื่อน ส่วนการเงินและโชคลาภโดดเด่นเป็นพิเศษ มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชู โดยเฉพาะเพศชาย แต่โดยรวมแล้วค่อนข้างจะออกแนวที่จะรุ่งโรจน์หยิบจับทำมาค้าขายอะไร ก็เกิดผลสำเร็จเป็นเงินเป็นทอง ดวงสุขภาพช่วงนี้สมบูรณ์แข็งแรง ส่วนเคล็ดลับเสริมดวง ควรทำบุญทำทานให้กับผู้ยากไร้ ผลบุญนี้จะทำให้ดวงชะตา มีกินมีใช้ไม่ทุกข์ยากลำบากอีกต่อไป อันดับ 4 ชาวราศีเมถุน ช่วงนี้เป็นบททดสอบของชีวิต ด้านความอดทน โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านจิตใจอาจจะต้องรับผิดชอบงานแทนคนอื่น และมีโอกาสที่คุณจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อย แต่นอกเหนือจากนี้ ดวงชะตาของคุณนั้นโดดเด่นในเรื่องของการเงินและโชคลาภ คุณจะมีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนโต จะสามารถต่อยอดความสำเร็จได้ไปอีกขั้น ยิ่งถ้าประกอบกิจการงานอะไร ก็จะมีเรื่องที่คุณนั้นจะรุ่งโรจน์ ช่วงนี้หากมีโอกาสเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือ ขอให้คุณสักการะกราบไหว้ ช่วงนี้ดวงชะตาจะเปลี่ยนเป็นรุ่ง อันดับ 5 ชาวราศีเมษ ช่วงสัปดาห์นี้คุณจะมีความละเอียดรอบคอบ และพัฒนาตนเองมากขึ้นในทุกด้าน รวมทั้งการเรียนทุกมิติจะก้าวหน้าเป็นอย่างดี ให้ระวังการทำงานเกินหน้าที่ หรือการรับคำขอร้อง หรือขอความช่วยเหลือจากผู้อื่น จนกลายเป็นผู้แบกรับภาระหนักจนเกินจะทน นอกเหนือจากนี้ การงานจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ คุณสามารถบริหารการเงินได้ดี และจะมีเงินเข้ามาในอนาคต สภาพจะเกิดความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ โรคประจำตัวจะหายเป็นปลิดทิ้ง หลังจากนี้ยิ้มรับความรวย ขอแนะนำเสริมดวงด้วยการบริจาคทาน หรือบริจาคเงินให้โลงศพ บอกเลยว่าดวงชะตาจะรอดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดี ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย หมั่นใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ